สิ่งที่กำลังจะมาถึงย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วแน่นอน ให้อดีตทำให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่ทุกข์ใจกว่าเดิม ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรากำลังอยู่ด้วยกันในช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ จะร้องไห้ขอบคุณแม่คนนี้ โอปอ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ถึงกับจะร้องไห้ ขอบคุณดาราดังคนนี้ จบลงแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ผู้คว้ามงได้แก่โอปอสุชาตาช่วงศรี โดยทางด้านบุ๋มปนัดดาก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพคู่สาวโอปอพร้อมข้อความระบุว่าเมื่อสองปีที่แล้วตอนน้องมาขอบคุณสื่อ เราได้พูดกับน้องว่าอีกสองปีมาใหม่ หนูมงแน่ เมื่อกี้ตอนที่น้องได้รับตำแหน่ง แม่บุ๋มเข้าไปแสดงความยินดี น้องโอปอบอกว่าขอบคุณแม่มากๆ หนูอยากจะร้องไห้ น้องทำคะแนนและเก็บคะแนนได้ดีมาตลอด เชื่อว่าคณะกรรมการต้องดูหลายอย่างประกอบกัน ไม่มีนางงามคนไหนที่ได้ตำแหน่งจะไม่โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์การทำงานของนางงามคนนั้นว่าเหมาะสมกับตำแหน่งมากน้อยเพียงใด ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับน้องโอปอสุชาตาในเส้นทางของ Miss Universe ต่อไปนะคะ ส่งกำลังใจให้กับน้องด้วยค่ะ น้องสวยและเก่งมากๆเลย รอติดตามดูผลงานของน้องกันนะคะ